มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทาง YouTube สู่ขู่สู่คนเบลเยียมสวีเดนอิตาลีเกาหลีฮ่องกงไต้หวันเยอรมันฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่ทางฝั่งพี่น้องไทยเราหนึ่งและเศร้าคอมเมนต์ผมมาก็กว่าสบายดีสู่คนบอกขออีกแล้วลิงเล็กวันนี้ลิงสปามากินนี่พี่น้องยำยำยำเหล็บมือนางเต็มผ้าถาดเลย มาครับจวดจวดอุ้ยเฮีย เมื่อนั้นเห็นพ่อบ้านเพิ่นจวดเนาะ การน้ำลายยืดน้ำเพิ่น มื้อนี้ก็เลยจัด ก่อนอื่นเป็นกำลังใจลิงเล็กน้ำเด้อครับเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็จับมือลิงเล็กน้ำแน่เนาะครับเป็นกำลังใจลิงเล็กน้ำเด้อ Subscribe ให้ลิงเล็กนะจักหน่อยเนาะครับผม อ้าวลองชิมน้ำเบิ่งมาเด้อครับพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือมะละ มะระใหญ่ไหมพี่น้องมันใหญ่ มีสลัด ใส่มือเนาะครับพี่น้องมาเด้อจวดเด้อขออนุญาตใส่มือเด้อ เห็นพ่อบ้านจวดมื้อนั้นไหม <laughs> ไปเบิ่งคลิปเพิ่นแล้วน้ำลายยืดน้ำเพิ่น ครั้งแรกเลยลิงสิกินเนี่ย บ่ค่อยขมปานใดเนาะพี่น้อง เห็นเขาเจ้าว่าแซ่บ คำใหญ่ๆ มาเด้อพี่น้องกล้ากินบ่ สองนิ้วโลด ยุ้มยุ้ม ยุ้มซอยกัน <laughs> หานิ้วหานิ้วบ่แม่นสองนิ้ว จวดเลยพี่น้องจวด คักคัก มะระมันจะแก่น้อยหนึ่ง หมดร้านมีอยู่ลูกเดียวไหม อุตส่าห์ลองครั้งแรกเลย เม็ดมันจนเหลือง เม็ดมันบ่กินได้พี่น้องเม็ดมันแข็ง <laughs> เม็ดมันแข็งเนาะค่ะ โอ้ แซ่บอย่าบอกไผเด้อ ยำเหล็บมือนางพี่น้อง ผักกระเฉดน้ำ ยำเหล็บมือนางกับมะระเข้ากันพี่น้อง โอ้ งม จัดพี่น้องแซ่บแซ่บ แต่ว่าผักกระเฉดน้ำ ถ้าลวกลิงเรียกว่ามันบ่แซ่บนะต้องกินดิบมันค่อยแซ่บ คักคัก มีแต่ลูกใหญ่ๆไหม ลูก15 บาทเด้อ ลูกน้อยบ่มี มีลูกเดียว บ่ค่อยขมต่อมะระขี้นก มะระขี้นกขมแฮงโพด ลิงเล็กกินตอนใดปากพองตอนนั้น มะระขี้นกอะแต่มะระใหญ่นี่ลองเบิ่งครั้งแรก จวดลองเบิ่ง โอ้คักพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันนะ โคเลโคเลอยู่นะ กินเล็บมือนาง ต้องระวังจักหน่อย ตัวกระดูกมันแข็งๆก็บ่ต้องกินพี่น้อง มันอาจจะติดคอ <laughs> แซ่บส่วนตัว จัดเบิ่งเด้อพี่น้อง คันบ่เชื่อว่าแซ่บ จัดแล้วสิติดใจ สุดยอดเลย เอาล่ะเนาะครับ มื้อหน้าเป็นกำลังใจลิงเล็กใหม่เนาะครับ สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย